คุณคือคู่กันหรือเขาคือคู่ที่อยากจะ ลงเอยกันก็ตาม แต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นบททดสอบที่รุนแรง ให้กับคุณ แบบชัดเจนมากนะคะ แบบว่า ถ้าคุณผ่านบทนี้ได้ คุณสองคนได้ไปต่อ แต่เนี่ยดูแล้ว ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่คุณสองคนยังผ่านกันไม่ได้ นะคะ ผ่านนี้บทนี้ไปไม่ได้ มีการ ถอยห่างหรือจบนะ The Death จบ Seven of Wands ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่พูดกัน ไม่คุยกัน Four of Wands กลับหัว เอ้ย Four of Pentacles กลับหัว ไม่มีการ ยึดติดซึ่งกันและกันปล่อยความสัมพันธ์อันนี้อาจจะไม่มีชื่อเรียก อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณต่างไม่ได้ให้ commitment กัน ไม่ได้มีข้อตกลงอะไรกันแบบชัดเจนอะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหลุดมือได้ง่าย เปราะบาง อ่อนไหว อ่อนแอ ท้อแท้ เหนื่อยหน่าย ทุกอย่างอยู่ในความสัมพันธ์ของกองที่หนึ่ง อะไรที่เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคนะคะ ต้องอ่านตามหน้าไพ่นะ หมอก็ไม่เฟกนะ ไพ่ออกมาไม่ดีจะอ่านโอ้โห perfect the world อะไรเงี้ยไม่ได้หรอก judgment เห็นไหม มาปิด judgment มาบอกว่าคุณน่ะ ต่างคนต่างเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นกับตัวเอง ปลดปล่อยพลังงานระหว่างกันไปเรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะมาถามถึงคนที่เพิ่งจบไป หรือจบไปสักพักหนึ่งแล้ว หรือไม่พูดไม่คุยกันสักพักหนึ่งแล้ว หรือทะเลาะกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานั่นแหละ แต่ตอนนี้ต่างคนต่างเป็นอิสระซึ่งกันและกันแล้วเนาะ อืม เท่าที่ดู อ่ะ มันจะมีโอกาสไหม โอกาสวนเวียนมาสานสัมพันธ์หรือเปล่าคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กองที่หนึ่งเขาดูให้นิดนึง มันจะมีโอกาสหรือเปล่า ระหว่างคุณกับเขาจะมีโอกาสไหม อืม Seven of Swords น่าจะไม่มีแล้วนะคะ Justice คุณมีการตัดสินใจไปแล้วอะ คุณตัดสินใจไปแล้วว่าคุณจะไม่ให้อภัยไม่ให้อภัยคนคนนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคนคนนี้อาจจะทำอะไรลับหลังคุณ บ่อยครั้ง บ่อยครั้ง บ่อย บ่อยครั้งที่เธอผิดสัญญา <laughs> Seven of Swords นะ เจ็ดดาบ ทำอะไรลับหลังจน จนชินชานะคะ คุณก็เลยคืนความยุติธรรมให้กับตัวเองซะ ตัดสินใจตัดเขาออกจากวงจรชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่างคนต่างโสดเด้อ เขาโสดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตัวคุณนะโสดแน่นอน คุณเป็นคนเด็ดขาดนะ ซึ่งเขาก็เงิบเหมือนกัน เพราะเขาไม่คิดว่าคุณจะตัดใจจากเขาได้อะ เออ เขามีความแบบช็อกเหมือนกัน การตัดสินใจมาถึงเวลา Nine of Swords เห็นไหม ตอนนี้คุณไม่ซีเรียสแล้วกับเรื่องเขาคุณปล่อย Two of Swords อาจจะปลดบล็อกหรือไม่ปลดบล็อกก็ได้นะคะ ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาแต่ปล่อยกันแล้วนะคะ หมายถึงเขาก็อาจจะด้วยช่วงเวลาที่คุณทะเลาะกันเนี่ยมันอาจจะยาวนาน แล้วคราวนี้มันก็พอเวลามันผ่านไปความโมโห ความโกรธมันอาจจะลดลงบรรเทาลงต่างคนต่างปล่อยที่จะ เลิกปิดกั้น ถ้าเคยปิดกั้นกันนะ เคยบล็อกกันก็อาจจะปลดบล็อก แต่ถึงปลดบล็อกแล้วก็ คืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง ต่างคนต่างยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ได้มาสานสัมพันธ์ หรือไม่ได้กลับมาขอโอกาสหรือขอคืนดีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะไพ่มันออกมาอย่างนี้อ่ะ ไม่มีการกระทำไม่มีการ action ใดๆ Six of Swords ขึ้นมา คุณมีปัญหาเรื่องระยะทางกันด้วยนะ คือเป็นคนไกลอยู่ไกลกัน ความสัมพันธ์กองที่หนึ่งคนไกลอยู่แล้ว เพราะ Chariot ขึ้นใบแรกนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ คนกองที่หนึ่งไปเดี๋ยวเรา move ไปกองสองกัน สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ความรักที่ไม่ดีมันก็เหมือนผักขมนะคะ ความรักที่ perfect มันก็เหมือนไอศครีม เพราะฉะนั้นนะคะ ก็มันเป็นแบบนี้แหละชีวิตนะคะตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์ คุณสักวันคุณจะเจอคนที่ใช่ของคุณ เจอคนที่ดี อดีตก็คืออดีตค่ะ ตัดทิ้งไปนะคะ เราสามารถ move on เดินต่อไปข้างหน้าได้ มีคนอีกมากมายรอให้คุณ